Saturday.
ช่องทางการติดต่อนะครับนี่ครับ ไลน์ tae2828 แล้วก็ www.bettahub.net แล้วก็ 0996307750 นะครับ หรือจะ add ID Line ก็ได้ฮะ สำหรับ EP 2 นี้ก็เป็นฟรีค่าจัดส่งนะฮะไม่มีค่าจัดส่งครับผม ก็เริ่มต้นที่ 120 ครับผม แพงสุดก็ 150 ฮะตัวนี้เป็น Candy Copper ครับ 1.44 เดือนครับ 120 ครับผม ตัวที่ 2 ก็เป็น Galaxy Cop ครับ ตัวนี้ 1.4 เหมือนกันฮะ ตัวนี้ก็ 120 ครับผม ไม่มีค่าจัดส่งนะฮะ จบที่ 120 เลย ก็คือฟรีค่าจัดส่งครับ โปรต้อนรับสงกรานต์ครับ ไม่มีค่าจัดส่ง ตัวนี้เป็นคอก pattern หน้ากากนะฮะ เป็น red gold หน้ากากนะครับ หน้ากากขาว หน้ากากคลุมมิดหน้าเลยครับตัวนี้ ปลายังเด็กนะ 4 เดือน นี่เป็น Nemo Cop ครับ ก็เป็น Mossy ฮะ Mossy Cop แต่ตัวนี้ติดแค่ cop ที่กระโดงกับหางนะครับ 1.3 ครับตัวนี้ 4 เดือน 120 เหมือนกันครับผม สีเต็มอีกนะฮะปลายังเด็กครับ เลือด cop นี่ 6 เดือนนะครับ สีจะหยุดเดิน เข้า 6 เดือนนู่นนะครับ ตัวนี้เป็น Black Galaxy ครับ Copper Black Galaxy Copper ฮะคือแดงดำ cop ครับผม นี่ฮะ นี่120เหมือนกันครับ 1.5 ตัวนี้ 5 เดือนครับ คึกคักคึกคัก น่ารักจริงเชียว เป็นเนื้อดำแดงนะครับ คือทั้งคอกเป็นดำแดงหมดเลยฮะ ตัวนี้เป็น red koi นะครับ red copper gold ฮะ ติดมุกนิดหน่อยฮะติดมุกทองนิดหน่อยฮะ นี่120ครับผม สียังมาได้อีกนะฮะก็เป็น red black ครับ red black copper gold จะเป็นคอกลาย bead กับคอกตัว Black Galaxy ครับ เดินสายมา2ลาย ตัวนี้อาจจะงงนิดหน่อยครับมันเป็นปลาหลุดในคอกมันติด color base เหลืองนะฮะเห็นไหมหน้ามันออกส้มๆเนื้อข้างในสีเหลืองนะฮะตรงตัวสังเกตดีๆเป็นหลุดมาครับ 1.5 5 เดือนครับ120สีกำลังดำนี่ลามนะฮะ แต่ลามมาเจอติดเนื้อเหลืองข้างในไง มันก็เลยดูเป็นตะข่ายตะข่าย แต่ก็สวยแปลกๆครับ อันนี้เป็น Nemo Galaxy Copper Gold ครับ 1.4 ครับ120เหมือนกันครับตัวนี้ สีเดินอีกนะฮะสียังเดินไม่สุด มีมุกติดหัวนิดหน่อยฮะ สีออกโทนส้มแดงดำ ครับผมตามสไตล์ Nemo Galaxy นะครับ ก็ EP นี้ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ไม่เสียค่าจัดส่งก็เป็นโปรโมชั่นแถม drop ราคาปลาลงมาก็ให้ถูกลงหน่อย นะฮะต้อนรับสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทย นี่เป็น Galaxy Copper ครับสียังไม่เต็มครับ 1.44 เดือนครับปลายังเด็กฮะ120ครับแต่สีไหลกำลังไหลฮะ เป็น red gold ฮะ red gold red Galaxy Copper Gold ไปกันเร็วๆครับ ตัวนี้เป็น multicolor yellow base ฮะตัวนี้ 1.3 ครับ4 เดือนนี้150ครับตะเกียบมีตำหนินะฮะคือมันโดนแอมโมเนียกัดขุดแหว่งนิดหน่อย แล้วก็ ปลาจะเป็นทรงจะ drop หน่อยฮะจะไม่ทรงอะไรโดดเด่นหางจะไม่ใหญ่มาก นะฮะตัวนี้ก็เอาไปเลี้ยงเล่นสวยงามครับเอาไปผ่าเลือดได้ฮะได้ base เหลืองครับผม150ฮะ ตัวนี้เป็น Nemo Copper Gold ครับ นี่ฮะ Nemo Copper Gold ตัวนี้150ครับก็เป็นส้ม นะส้มอมเหลือง แล้วก็มีติดมุกทองนิดหน่อยฮะคือติดไม่เยอะ ปลาเกต เลี้ยงเล่นกลางๆครับหัดเลี้ยงไม่แพงมาก ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ตัวต่อไปครับตัวนี้เป็น yellow base เหมือนกันฮะตัวนี้ multicolor ครับ 1.3 เกือบ4แล้วแหละครับมี150สีกำลังจะมาอีกนะฮะ ก็คือตัวนี้ก็หางจะเล็กนิดนึงฮะแนะนำเอาไปผ่ากับตัวเมีย base เหลืองหรือตัวเมีย Yellow Galaxy ก็ได้ครับ เนี่ยเข้าไปได้ลูกเหลืองสวยงามครับ ตัวต่อมาครับตัวนี้ 1.4 ครับ Galaxy Copper Gold ฮะ120ครับผม นี่ฮะ เนื้อตัวหนาครับเครื่องหางใช้ได้ครับตัวนี้ ติดเกล็ดเยอะไปหน่อยแต่ว่าก็สวยไปอีกแบบครับผม แต่คนชอบ สีเต็มแน่นอนครับผม คลิปนี้เราจะไปกันเร็วนะฮะเราจะไม่ให้แบบเกิน10 นาที เราจะอยู่กันที่10 นาทีนะครับแบ่งปันอย่างในพวกนี้ เราจะเน้นไม่เกิน10 นาที Galaxy Copper Gold ครับตอนนี้120ครับ แดงดำ ติดทองเยอะหน่อยตัวนี้ติดที่กระโดงติดที่หางติดที่ชายน้ำ คลิปนี้ก็จะลงในช่องสำรองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ช่องหลักวางลิงก์ไว้ให้ ครับผมทำเป็น อาจจะเป็นคลิปแนะนำปลา แค่ต้นคลิปแล้วก็ให้ไปดูที่ช่องสำรอง ตัวนี้เป็นข้อพัฒนาครับ Nemo Multicolor Star ฮะก็คือใช้ Nemo Multicolor เข้ากับ Galaxy Multicolor ที่เป็น Star เข้ามาครับ150ฮะเจาะมา pattern ประมาณนี้ฮะคือจะเป็น multi ติดมุก multi มีมุก ทำยากอยู่นะฮะอันนี้ไล่มานี่จะขึ้น F1 นะฮะ อันนี้ขึ้น F ไม่ใช่จะขึ้น F อันนี้คือ F1 นะฮะ นี่กำลังทำให้มันเป็น yellow อยู่ ใครไปทำต่อก็ได้ครับ ไปเข้ากับเนื้อเหลืองได้ฮะเพราะว่าบางตัวมันออกมาเป็นเหลืองแล้วฮะ นี่ฮะ มีเปิดแบ่งให้3ตัวนะครับ Nemo Multicolor Star ครับก็คือเป็น multi มีมุก แนวทางในอนาคตก็แนะนำมาตรงนี้เลยฮะ ต่อไปก็ multi ต้องมีมุก ก็เขาจะเริ่มเล่นเพราะว่า multi โทนนีโม่มันเริ่มตันแล้วฮะคือโทนเนื้อสี มันเริ่มไม่มีทางออกแล้วสีมันเริ่มตันแล้วฮะ ก็ต้องต่อไปก็ต้องเอา multi ที่เป็น base เหลือง แล้วก็เติมมุกเข้าไปมุกน้ำเงินมุกขาวอะไรพวกนี้ฮะ ในเทรนต่อไปนะนี่แนะนำไว้ก่อนเลย ทำไว้รอเลยครับ อันนี้ก็เป็นปลาหลุดในคอก Nemo Multi Star นะครับเห็นไหมมีมุกติดมานิดหน่อย เป็นดำเครื่องโม่ ก็เทรนต่อไปมันก็ต้องมาประมาณนี้แหละฮะคือ base เนื้อเหลืองตัดแดงตัดน้ำเงินอะไรเนี่ยคือมันมีกันเกลื่อนละคือมันสุดละ อนาคตก็จะเป็น ใส่มุกเข้าไป เพิ่มสีสันของมุกเข้าไปอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ฮะ Nemo Multi Star แบ่งสรุปแบ่ง4ตัวลืม นี่ฮะ แบ่ง4กับ5ตัวหลุดอีกตัวหนึ่ง5ตัวแบ่งให้5ตัว นี่ฮะจะมีมุกติดเข้ามา จะเริ่มเป็น pattern นี้นะฮะ ต่อไปมุกก็จะเป็นมุกน้ำเงินมุกขาวมุก2สีมุก3สีอะไรเงี้ยน้ำเงินขาวเขียว อยู่ในตัวประมาณนี้ครับคนก็จะเล่นคือพัฒนาตาม step มันอ่ะ นี่ก็เป็น Nemo Galaxy Copper Gold Star นะฮะก็คือเป็น Nemo Galaxy มีมุก เป็นมุกทองฮะ150ก็ต่อไปก็จะเป็น trend multi เกตนะครับคนจะเริ่มเล่นปลาเกต สำหรับตัวสุดท้ายก็นี่ครับ Yellow Copper Gold ครับ มีหลุดมาให้1ตัวครับหลุดมาจากคอก multi cop นะครับ150ครับผม ครับ EP นี้ก็จบที่20ตัวนะครับถูกใจกระทักปิดครับไลน์ดีครับ tae2828 หรือเบอร์โทร 0996307750 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กราบขอบคุณและ สวัสดีครับ